ชีวิตของเราก็เหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลใหญ่ บางคนลอยไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่ากำลังจะไปทิศทางไหน บางคนพยายามพาย แต่ก็ไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ทางไหน และบางคนหมดแรงก่อนจะถึงที่หมาย คำถามคือ เรือของเรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ไม่รู้ทุกข์ย่อมไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ ผู้ไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ย่อมไม่รู้ความดับทุกข์ และย่อมไม่รู้ทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ พุทธวจนะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ธรรมะไม่ได้เริ่มต้นที่ความสุข แต่เริ่มต้นที่การรู้ความทุกข์ ลองนึกภาพดูว่า ถ้าเราเจ็บป่วย แต่เราไม่รู้ว่าเรากำลังป่วย เราก็จะไม่ไปหาหมอ เราอาจใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ทั้งที่ร่างกายภายในกำลังแหลกสลาย เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่รู้ว่าใจของเรามีทุกข์ เราก็จะไม่มีวันคิดหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ การรู้ทุกข์คือการรู้ความจริงของชีวิต รู้ว่าการเกิดแก่เจ็บตายไม่เที่ยง รู้ว่าการยึดติดความอยากความกลัวเป็นที่มาของความเจ็บปวดในใจ เมื่อเรารู้ทุกข์ เราจึงเริ่มมองเห็นว่าอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ อะไรที่ดับทุกข์ได้ และเราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร เพื่อพ้นทุกข์นั้น นี่คือหัวใจของธรรมะ รู้ทุกข์เท่ากับรู้ทาง เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจธรรมะทั้งหมดภายในวันเดียว เราแค่เริ่มต้นโดยยอมรับว่าเรากำลังมีทุกข์ และการที่เรารู้ความทุกข์อย่างแท้จริงก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มต้นเดินบนเส้นทางแห่งอิสรภาพ รู้ทุกข์คือเริ่มรู้ทาง ทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่ชี้ทางกลับบ้าน